สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวเอมค่ะ รายการกินไปเรื่อยค่ะ อยากกินก็กิน
บ่
<laughs> พบกันได้เนาะค่ะเนาะ ช่องยูทูบของเฮาอะนะ
ไม่อยากกินก็ต้องกินใช่ไหม ใช่ อยากกินก็ต้องกิน
เอมมี่ สาวอีสานคนอุบล แซ่บเด้พี่น้อง บ่งามเนาะ กล้องอาจสิบ่งามดอก เพราะว่ามันบ่แม่นของไอโฟนเนาะ
ซื้อให้ดอก
ตำเองพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน บ่มีอิหยังแกล้มพี่น้อง บ่ได้ออกไปข้างนอก ซื้ออยู่เนี่ย ซื้อของอยู่ในหมู่บ้านนี่ กิน บ่มีกับ บ่มีแกล้มอิหยังอะ มีแต่ตำบักหุ่งเพียวๆ นี่ล่ะ กับอันผักขา บ้านหมู่เจ้าเอิ้นอิหยัง บ้านซุข้อยเอิ้นผักขาเด้ ตำเอิ้นพ่อใหญ่รุดมากินนำ เพิ่นก็บ่มากิน เพิ่นคาแต่ล้างรถ กินไปเว้าไป กินผู้เดียวนี่ล่ะ ยากหลายก็บ่ต้องกินนำดอก ยากล้างหั้นล้างนี่ ล้างรถพี่น้อง ล้างแล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเพิ่นตอนเย็น บ่ได้นอน ว่าแต่มันก็น่าสิมีแคบหมูแหน่เนาะ บ่ได้ซื้ออิหยังมากินนำเลย ขี้คร้านออกไปพี่น้อง อันบักเขือเทศนี่ใส่ซื่อๆ ได้ แต่ว่าหั้นบ่กิน กินบ่เป็น กินเป็นอยู่แหม แต่ว่าหั้นบ่มัก แต่ว่าใส่ตำบักหุ่งก็ขาดบ่ได้คือเก่า เผ็ด กินเบิดก้านบ่เป็นดอก กินได้แต่หม่องมันอ่อนๆ นี่เนาะ มันแซ่บเนาะ หม่องอ่อนๆ มัน ผักขานั่น หม่องแข็งๆ เคืองๆ นั่นกินบ่ได้ดอก ก็งึดคือกันล่ะ เห็นบางคลิปเขาเจ้าพากันกินได้หั้นนะ ก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ มันแล้วแต่ความมักของคนน่ะเนาะ เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ตอนนี้บ่ได้อยู่อุบลเด้อค่ะ เฮ็ดงานอยู่พระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นสาวโรงงาน อยู่แถวๆ นิคมบางปะอินนี่ล่ะค่ะ โอทีบ่มีอะค่ะ ก็เลยกินส่ำนี้ โอทีมีก็กินมาม่าเด้ เว้าไป เผ็ด ตำเองเผ็ดเอง ฮู้ว่ามันเผ็ดแทนที่สิใส่บักพริกน้อยๆ เด้พี่น้อง ใส่บักพริกบักหลาย อุ๊ย อะไรแวบๆ
กลัวไง
อันนี้สิเป็นอันคลิปแรก อันที่ว่าอัดแล้วกินตำบักหุ่งลงอันยูทูบ พี่น้องเบิ่ง อันสาวโรงงานเนาะ ใส่เฟซมาสก์หลาย บ่มีเวลาได้พักหน้าเลย มีแต่สิว เป็นสิวข้างแก้ม โควิดเนาะก็ได้ จักเหิงปานใดมันสิซาสิเซาไปจากอันโรคนี้เนาะ จากประเทศเฮาเนาะ น่าเกลียดมากเลย ขอโทษพี่น้องเด้อ ดังแมบๆ <laughs> สาวอีสานคนอุบล ดังแมบๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ อยากไปเสริมอยู่เดะ แต่ว่าก็บ่กล้าแหมพี่น้อง อยากเฮ็ดอยู่ ย้าน
ย้านถืกตีบ่
ย้านมันบ่เซา
อ๋อ บ่ คิดว่าย้านถืกตี
ห่วย พ่อใหญ่นี่แหม เจ้าคือเว้าแนวนี้ เบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่รุดสอดมาข้างหลัง โรงงานทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ โรงงานข้อยบ่มีโอแล้วเด้อ ใกล้สิปีใหม่แล้ว อัดมื้อนี้ล่ะ ก็สิลงแบบจั่งซี้ล่ะ ตัดต่อหรือว่าอิหยังบ่เป็นเด้อ สิลงแบบนี้ล่ะ <laughs> คิดฮอดก็เข้ามาเบิ่งเด้อ เผ็ดแหม อุ๊ย ขออนุญาตเด้อ พู้นแหล้วบ้านข้อยก็อยู่อำเภอพิบูล อำเภอพิบูล ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บ้านข้อยมีเน็ตไอดอลหลายเด้ แต่ว่าข้อยก็บ่แม่นเน็ตไอดอลดอก ข้อยหั้นเอามากินแล้วก็มาลงซื่อๆ นี่ล่ะ ข้อยสิพอแล้วเด้อ ข้อยเผ็ด พี่น้อง ตำเองเผ็ดเอง กินบ่ได้เลย เผ็ดแฮงหลาย เอาไว้ผัวกินต่อ แซ่บอยู่แต่ว่าหั้นเผ็ด ข้อยแสบท้อง มือป้อมๆ สั่นๆ ครึ่งอย่างกินของข้า ของข้อยเนี่ย ขอลาไปส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะบอก